พร้อมทุกกรณีที่จะเจ็บ เธอหวนคืนมา พร้อมกับคำว่าขอโทษ ต่อมความเข้มแข็ง กำแพงความโกรธ ก็พังทลายไม่มีชิ้นดี เวรหรือกรรมแต่ปางไหน ถึงตัดเธอไม่ได้สักที ทั้งที่ก่อนหน้านี้ เคยตัดสินใจ จะไม่ให้อภัยอีกแล้ว แต่พอเธอกลับมา ทำสีหน้าเศร้าๆ พูดประโยคเงาๆ ว่าลืมรักเราไม่ได้ บอกว่าสำนึกผิด อยากขอเริ่มต้นใหม่ คนหัวใจหวั่นไหว ก็อ่อนระทวยทุกที พร้อมทุกกรณีที่จะเจ็บอีกที หากเธอยังไม่รู้จักพอ กลืนศักดิ์ศรีลงคอ เพราะคำเดียวคือรัก แพ้ลมปากจากเธอทุกที ได้แต่หวังลึกๆในใจ ให้เธอรู้ความหมายของคำว่ารักให้มากกว่านี้ เธอพลาดพลั้งไป เพราะอาจหวั่นไหว ไปบ้าง ปลอบใจเจ็บรัก ถึงโดนทิ้งขว้าง ก็ยังอภัยให้เธอทุกที อยากขอเธอครั้งสุดท้าย จากหัวใจเจ็บเจ็บดวงนี้ ได้โปรดเถิดนะคนดี พูดผ่านมาน้ำตา ว่าเธออย่าหลายใจอีกเลย ได้โปรดเถิดนะคนดี นับจากวันนี้ไป เธออย่าได้หลายใจ อีกเลย พร้อมทุกกรณีที่จะเจ็บ ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนครับ